นั่งคู่กันนั่งคู่กันแถวใหม่นั่งคู่กัน ต่อแถวให้เท่ากันต่อแถวให้เท่ากัน แถวแรกเลยแถวแรกแถวแรก นั่งคู่กันนั่งคู่กัน โอเค หยิบเลยหยิบเลย นั่งคู่กัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญรับทาน ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วย เชิญรับทาน
มาถึงนี่แล้วน่าจะออกเลย
รับประทานอาหารเสร็จมานั่งตรงนี้ต่อนะครับ นั่งเป็นห้อง ห้า รับประทานอาหารเสร็จมานั่งตรงนี้ต่อนะครับขวดน้ำถือไว้ ห้ามทิ้ง
สองเพลงชาติ กองสี่ หมู่สี่ ยกมือ
เคารพธงชาติ กองตรง วิทยาพุทธ
ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้
ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลี เพื่อเลิงประเทศชาติไทยทวีชัยโย
ข้าพเจ้าผู้กำกับนางสาวศิริรัตน์แก้วกล้า ได้รับมอบหมายผู้อำนวยการค่ายให้ตรวจเครื่องแต่งกาย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในที่พักและความสะอาดสุขาภิบาล ของเนตรนารีค่ะ ผลปรากฏว่าเครื่องแต่งกายบางส่วนยังไม่เรียบร้อยค่ะ แต่ส่วนมากเรียบร้อย ตามด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในที่พัก ผลปรากฏว่ามีขยะเล็กน้อยที่ยังไม่เก็บ และความสะอาดสุขาภิบาลยังไม่เรียบร้อยค่ะ มีเศษอาหารและขยะอยู่ในห้องน้ำแจ้งให้แก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรามอบธงเขียวให้กับท่านประธาน ต่อไปครับลูกเสือกองหนึ่งหมู่สาม ต่อไปครับลูกเสือกองหนึ่งหมู่สี่ครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชม ลูกเสือเนตรนารีหมู่ที่ได้รับธงไปนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือกัน แสดงเห็นความ กล้าแสดงออกเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะครับ แล้วก็ มีความสามัคคี ในวันนี้ก็ขอให้เสือเนตรนารี ทุกคนนะครับปฏิบัติกิจกรรม ขอบคุณครับ
ของตุ้ม ยาพุท เรียกเอา ตามระเบียบพัก
หนึ่งนะครับอยู่ที่โดม ฐานที่สองอยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลังอัฒจันทร์นะครับอยู่ด้านหลังอัฒจันทร์แพถังน้ำมันนะครับ สะพานเชือกสองคู่คอมมานโดคู่ฐานที่สามนะครับจะอยู่ที่สวนป่าเกาะลอยนะครับสวนป่าเกาะลอย ผู้กำกับประเสริฐนะครับสะพานตูงเตงนะครับฐานที่สี่นะครับจะอยู่ที่บริเวณสนามบาสนะครับ
นับหนึ่งนับสองนับสาม ลูกเสือลุกจากแถว นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ นับห้า นับหก นับเจ็ดนับแปดนับเก้า นับสิบช้าลงไปลงไปหนึ่ง คุณนับว่าสิบเดือนมาแล้ว6 7 8 9 10เมื่อลง
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอปิด การกิจกรรมการเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนธารทองพิทยาคมประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ครับ
ยาพุท เลือกเอา ตามระเบียบครับ เข้าสู่ หญิงชายขึ้น เคารพธงชาติอุทยาพุทธ 3 ครั้ง
ที่อยู่ด้วยกันมา เหนื่อยด้วยกัน พวกเราเหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก สมัครสมาน ล้วนมี จิตชื่นบานจะ เริงอยู่ ทุกผู้ทุกยาม เครกล ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ได้ ถ้าประสงค์มี รวมใจ ภักดีแด่พระจอมสยาม ดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นหน้า ก็ได้ บอกว่า ความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี ที่นั้นก็จะเบา คลายที่อันตราย กันเป็นใจ เดียวประเสริฐศรี ประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี สามัคคี หมู่งานล้ำเลิศหลักสู่ชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนาพรากฎเกียรติคุ้มเมืองกระเทือนแดนดิน อันความกลม เกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ ด้วยสามัคคี
สัญญาที่ให้ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ไทย ไทย ไทย